3 ข้อควรรู้เกี่ยวกับโฆษณาอาหาร รู้ไว้จะได้ไม่พลาด 1. การโฆษณาที่เป็นการให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอาหาร สามารถโฆษณาได้เลย โดยไม่ต้องขออนุญาตครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดรายการส่งเสริมการขาย จัดโปรโมชั่น ลด แลก แจก แถม ราคาสินค้า ปริมาณสินค้า สถานที่วางจำหน่าย ระยะเวลาการจำหน่าย หรือจะเป็นพวกข้อความ โลโก้ เครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์อาหาร ชื่ออาหาร ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ แม้กระทั่งวัตถุดิบ หรือข้อความที่ระบุว่าเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศไหน ถ้าเป็นจริงก็โฆษณาได้ครับ รวมถึงคำที่ใช้อธิบายรสชาติอาหาร อย่างอร่อย อร่อยง่าย กลมกล่อม อร่อยต้องลอง อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเข้ม เข้ม เข้มข้น เปรี้ยว หวาน เค็ม มัน ขม หอม เผ็ด หลากรส เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวจี๊ด จี๊ด จี๊ดจ๊าด แซ่บ แซ่บนัว รสจัดจ้าน ก็สามารถใช้ได้เลยครับ แต่ขอย้ำว่าทั้งหมดนี้ต้องเป็นไปตามประกาศของอย.เรื่องหลักเกณฑ์การโฆษณาอาหารฉบับล่าสุดด้วยนะครับ 2. ถ้าอยากจะโฆษณาถึงคุณประโยชน์ คุณภาพ หรือสรรพคุณของอาหารที่นอกเหนือจากการให้ข้อเท็จจริงของอาหาร อันนี้ต้องขออนุญาตอย.ก่อนนะครับ เมื่อได้รับอนุญาตแล้วจะได้รับเลขที่อนุญาตโฆษณาอาหาร หรือคอ.แบบนี้ครับ โดยใบอนุญาตนี้จะมีอายุ 5 ปี และต้องโฆษณาให้ตรงตามที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ 3. ข้อนี้สำคัญมากๆ การโฆษณาอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท แต่ถ้าโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพ หรือสรรพคุณของอาหารเป็นเท็จหรือหลอกลวง อันนี้โทษหนักกว่าเดิมอีกนะครับ มีทั้งโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยครับ ดังนั้นผู้โฆษณาหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาอาหาร ควรศึกษาแนวทาง ข้อปฏิบัติ และข้อห้ามต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ชัดเจนและครบถ้วน เพื่อให้การสร้างสรรค์งานโฆษณาเดินหน้าได้อย่างมั่นใจ และถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยครับ ศึกษาและค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.fda.moph.go.th สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา